สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันพักใหญ่นะครับ หายหน้าหายตากันไป ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปไหนครับ หลบๆซ่อนๆ ไม่ค่อยปรากฏตัว สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันก็ ยังรุมเร้าพวกเราอยู่ ถึงจะมีอัตราที่ขึ้นมั่งลงมั่ง แต่ก็ช่วงนี้ก็ยังน่าดีใจนะครับ มีส่วนที่ลงอยู่บ้าง น่าจะสบายดีกันอยู่นะครับ หลายๆท่านก็ยังติดต่อพูดคุยกัน ตอนนี้เรา นัดกันไว้ว่าจะ unbox เจ้าตัวนี้ แต่พอดีคันไม้คันมือนะครับ หยิบส่งไปไม่ได้ศึกษาข้อมูลวิธีการใช้งานที่ ละเอียด ต่างๆให้มัน ชัดเจน ก็เลยหยิบมาดูกันอะไรกันลองใช้ลองอะไร ก็เลย <laughs> ขอโอกาสเปิดออกมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวใส่ด้านหน้า ซึ่งพวกนี้เนี่ยไม่ต้องใช้โกลนเท้าในการเหยียบขึ้นสายแล้ว ใช้วิธีหมุน ตัวนี้ก็แค่เอาไว้ยันพื้นแค่นั้นเองครับ ใส่ที่ด้านหน้านะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกตัว อย่างเจ้า Quick Driver ที่ใส่ลูกดอกเนี่ย มันก็มีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เราติดตั้งเข้าไปไม่ยาก เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีติดตั้งให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันในส่วนของ อุปกรณ์สำคัญอย่างเช่น ผมเริ่มที่ลูกดอกก่อนแล้วกันครับ อย่างตัวนี้เนี่ยจะใช้แค่ลูกดอก 16 นิ้วนะครับ ที่แถมมาให้จะเป็น Evo X Center Punch ตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าเจ้า Double X 75 นะครับ ก็วัสดุครับทำด้วย คาร์บอนไฟเบอร์ที่เรียกกันว่า Kevlar นะครับ ยาว 16 นิ้วนะครับ บางท่านสั่งซื้อตัวนี้ไปแล้ว รวมทั้งรุ่นซีดด้วย มีบางท่านผมจำไม่ได้ว่ารุ่นไหน สั่งเข้ามาเป็น 20 นิ้ว ผมก็จัดของจัดอะไรกัน พอถามว่าหน้าไม้รุ่นไหน ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า เป็นรุ่นโมเดล 2021 พวกนี้ 16 นิ้วล้วนๆครับ แต่โชคดีที่ราคามันเท่ากันครับ ความพิเศษของมันก็คือค่าเบี่ยงเบนของมันค่อนข้างต่ำนะครับ ผิดเพี้ยนในส่วนของน้ำหนักแค่บวกลบ 1 เกรนนะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนอยู่ที่ 0.001 นิ้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอย่าง Double X 25 เนี่ยที่ทำด้วยอลูมิเนียมเนี่ย ก็ค่าเบี่ยงเบนจะอยู่ที่ 0.003 ครับ นะครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนประกอบสำคัญสำหรับรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งหมวกนะครับ ถ้าโมเดล 2021 เนี่ย จะแถมมาให้ทุกชุดนะครับ เป็นหมวกของTenPoint เขา ก็น่าจะโปรโมท TenPoint กันด้วยแล้วครับ แถมให้นะครับ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้วครับ กล้องกามิน ตัวนี้ถึงมือเราอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ ก็ตามค่าเงินครับ ตอนนี้ผมเอา 40,000 เป็นหลักแล้วกันนะครับ มีความพิเศษอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะได้มาอธิบายกันต่อไปนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยเรื่องของ ความพิเศษหลักของมันเลยนะครับ การวัดระยะเนี่ยวัดให้มันไม่ต้องมีกล้องวัดระยะเพิ่มนะครับ ส่วนเรื่องของ การ ทำงานในส่วนของการที่เรียกว่าแก้ระยะครับ ซึ่งในการใช้งานกล้องเล็งโดยทั่วๆไปนะครับ จะมีอยู่ 2 อย่างคือแกน x แกน y เนี่ย ปรับซ้ายขวาเรียกว่าแก้ทางลมนะครับ ปรับสูงต่ำเรียกว่าแก้ระยะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มัน มีความพิเศษที่ว่าพอวัดระยะเสร็จเนี่ย มันจะแก้จุดโฟกัสที่จะเล็งตัวเป้าหมายให้เราเลยครับ วัดมาเสร็จ 150 หลา หรือตั้งเป็นเมตรก็ได้นะครับ มันมีตัวตั้งปรับสีปรับอะไรได้ครับ ซึ่งตรงนี้ความพิเศษของกล้องระดับนี้มันก็มีมาให้อยู่แล้วครับ ไหนๆพูดกันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเปิดดูตัวกันเลยครับ เปิดดูแล้วครับ ถูกใจมาก ราคาขนาดนี้ไม่ถูกใจก็ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วครับ ถามว่ากล้องเล็งราคาแพงกว่านี้มีไหมโอ้ยมีเยอะแยะครับ แต่สำหรับ มือปืนถังแตกอย่างผมแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่นะครับของการมินเขา exclusive กันมากับทาง TenPoint เลยนะครับ เนี่ยตัวหนึ่งที่ผมโอเคกับมันก็คือเรื่องของการล็อก ในการปรับแก้นะครับ จะมีแหวน2ฝั่งนะครับ แก้ระยะกับ แก้ทางลม เรียบร้อยแล้วเนี่ย สมมุติเราปรับไว้ที่ 50 หลานะครับ หรือ 50 เมตรก็แล้วแต่ นะครับ พอเราตั้งศูนย์ตั้งอะไรได้ที่แล้วเนี่ยพอระยะเปลี่ยนเนี่ย มันแก้โฟกัสให้เราเลยครับ แก้จุดเล็งให้เราเลย เราไม่ต้องมาปรับโอ้แก้ระยะต้องปรับใหม่อะไรไม่ต้องนะครับ เนี่ยครับข้อดีข้อพิเศษของเขาที่ เขาใช้คำว่าไม่ทำให้กลุ่มแตกนะครับ ยาวครับคุยกันเรื่องตัวนี้เดี๋ยวคงต้องทำอีกคลิปหนึ่งตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง อุปกรณ์ของแถมที่ให้มาและถามว่า มันแมทกับเจ้าตัวนี้ตรงไหนสำหรับ Havoc 440 Zero เนี่ยนะครับ ก็คือว่า เรื่องการเดินสายไฟเนี่ยนะครับ การวางตำแหน่งปุ่มล็อกนะครับ สมมุติเราเล็งไปที่เป้าแล้วเนี่ย แล้วเราล็อกเนี่ย ปุ่มนี้ทำมาให้ตรงนี้เลยครับ ตรงด้ามปืนเลย นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็คือของมันทำมาคู่กันนะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า การใช้งานการแรงค่อนข้างแมทครับ เราก็คงไม่ต้อง ไปอะไรกันมากมายสำหรับ เรื่องของการแก้ระยะนะครับ มีไฟมีอะไรปรับ ความชัดเจนโฟกัสต่างๆนะครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปต่อไปว่าเราจะใช้งานส่วนไหนอะไรยังไงกันบ้าง รวมถึงการประกอบในส่วนต่างๆ เดี๋ยวอธิบายละเอียดเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ